เมื่อทราบปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกระดับจังหวัดแล้ว จะต้องทำอย่างไรต่อ เดี๋ยวเรามารับชมจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
เมื่อเราทราบปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะทราบแล้วนะคะว่าจังหวัดเราเนี่ยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ ภาคส่วนไหนที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุด แล้วกิจกรรมไหนที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดนะคะ เราก็จะสามารถวางแผนได้แล้วนะคะว่าเราเนี่ยจะลดก๊าซเรือนกระจกในภาคส่วนไหนก่อน โดยที่ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราต้องมาวิเคราะห์ศักยภาพในการลดก๊าซเรือนกระจกของจังหวัดเราเอง โดยที่ต้องมาวิเคราะห์ความพร้อมของมาตรการนะคะ ทั้งทางเทคนิคด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งทางบวกและทางลบ ด้านเศรษฐศาสตร์ในส่วนของความคุ้มค่าในการลงทุน และด้านบทบาทของเมืองในส่วนของความพร้อมและอำนาจหน้าที่ โดยมาตรการที่เราคัดเลือกนะคะ อาจจะเป็นมาตรการที่บรรจุอยู่ในแผนระดับประเทศ หรือแผนพัฒนาจังหวัดแล้วหรือไม่ หากว่ามีแล้วนะคะ เราสามารถที่จะนำเป้าหมายการคำนวณมาเป็นศักยภาพในการลดก๊าซเรือนกระจกของจังหวัดเราได้เลยนะคะ แต่หากมาตรการในกลุ่มนี้ค่ะ เป็นมาตรการที่ยังไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในแผนจังหวัด แต่เป็นมาตรการที่เสนอแนะเพิ่มเติมจากการวิเคราะห์บริบทของจังหวัด รวมถึงตัวอย่างมาตรการลดก๊าซเรือนกระจกจากเมืองอื่น ๆ และเทคโนโลยีใหม่ ๆ ก็สามารถที่จะนำมาคำนวณเป็นศักยภาพในการลดก๊าซเรือนกระจกได้เช่นกันนะคะ หรือนอกจากที่กล่าวมาแล้วนะคะ องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก หรืออบกเองเนี่ยก็มีระเบียบวิธีการคำนวณการลดก๊าซเรือนกระจก ทั้งในส่วนของโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ ตามมาตรฐานของประเทศไทย หรือว่า TWER หรือจากโครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก หรือโครงการเลสเข้ามาให้คัดเลือกเป็นมาตรการลดก๊าซเรือนกระจกของจังหวัดได้อีกด้วยนะคะ